สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างรูปแบบหลังคาที่ทางทีมงาน ShinkoLite KUNNAPAB ได้เคยออกแบบและติดตั้งให้กับบ้านลูกค้า เพื่อเป็นไอเดียให้กับคนที่ต้องการทำหลังคาโปร่งแสงสวยๆ ให้กับบ้านของคุณค่ะ สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ shinkolite KUNNAPAB ใน Google